สวัสดีครับ ผมนาย Supawit Seesaed ชื่อเล่นชื่อไตรคุงครับผม อยู่แผนกวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์และความปลอดภัยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถามตอบใน 5 หมวดครับผมที่ผมเลือกมาทั้งหมดจะมีทั้งหมด 14 คำถามครับ มาเริ่มที่หมวดแรกครับ การเรียนรู้และเป้าหมายคำถามแรกครับ ชอบเรียนรู้ด้วยวิธีไหนมากที่สุด เช่น ฟังบรรยายอ่านเอง ลงมือทำหรือดูวิดีโอครับ ส่วนตัวผมชอบเป็นการ ดูวิดีโอและลงมือทำตามไปด้วยครับ ก็คือการดูวิดีโอประกอบกับการที่เราทำตามไปด้วยครับผม ก็ มาคำถามที่2นะครับ โตขึ้นอยากทำงานอะไรหรือสนใจอาชีพด้านไหนเป็นพิเศษไหมก็ ส่วนตัวครับผมก็สนใจอาชีพเกี่ยวกับช่างคอมพิวเตอร์ครับเป็นการประกอบหรือซ่อมคอมพิวเตอร์แบบนี้ครับผมเพราะว่าด้วยตัวที่แบบ ผมได้คอมมาตอนเด็กๆก็เริ่มมีความสนใจในด้านนี้แล้วก็เลยเริ่มมาเรียน สายอาชีพเกี่ยวกับช่างคอมพิวเตอร์ครับตอนเรียนปวชผมก็เรียนเทคนิคคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็แบบผมก็เลยเป็นคนที่แบบชอบดูคนประกอบคอมแล้วก็ตอนฝึกงานผมได้ประกอบเองก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า ยิ่งเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองชอบไป บ้างเลยครับผมแบบสุดๆมากๆครับมาในหมวดของหมวดที่2ครับความชอบและความสนใจส่วนตัว คำถามที่3ครับผมเวลาว่างชอบทำอะไรเป็นพิเศษ ในส่วนของเวลาว่างนะครับผมชอบเป็นการดูการ์ตูนใน Netflix กับ ฟังเพลงใน Spotify แล้วก็เล่นเกมไปด้วยครับผม คำถามที่4ครับชอบดูหนังซีรีส์ฟังเพลงหรืออ่านหนังสือแนวไหนมีเรื่องมีเพลงหรือมีหนังสือเล่มไหนที่ชอบที่สุดไหมก็ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังมากครับแต่ดูเป็นซีรีส์ครับผม ซีรีส์บ้างก็จะเป็นพวก Wednesday Squid Game อะไรพวกนี้ครับผมที่ดังๆก็ประมาณนี้ครับฟังเพลงผมก็จะ เพลงที่ผมชอบก็จะเป็นพวกแนวเพลงป๊อปครับผมเพลงป๊อปเพลงร็อกก็ฟังได้ครับผมแล้วก็หนังสือแนวไหนที่ชอบ ก็จะเป็นแนวพวกหนังสือการ์ตูนมังงะอะไรแบบนี้ครับผมที่ผมชอบ มาในส่วนของคำถามที่5ครับมีใครเป็นไอดอลหรือบุคคลที่ชื่นชมเป็นพิเศษไหมก็จะเป็น มีครับมีเป็นของทางด้านปันสรณวัฒน์ครับ ที่ผมชอบเขาเพราะว่าเขาคือนักร้องที่ ผม ถูกใจมากๆคือการแต่งเพลงของเขามันค่อนข้างที่จะแบบว่า feel good สุดๆก็คือเขาแต่งได้โดนเส้นคนฟังมากๆครับแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็จะเป็น The Toys ครับผม The Toys ผมก็ตามเขามาตั้งแต่ช่วง หน้าหนาวที่แล้วก่อนฤดูฝนประมาณนี้ครับก็เก่าอยู่พอสมควรอันนี้จะเป็นแบบพวกแรกๆเลยครับผมที่ผม เริ่มมาฟังเพลงครับ ก็คำถามที่6ครับผมที่บ้านมี ที่บ้านเลี้ยงสัตว์ไหมถ้ามีหรืออยากมีอยากเลี้ยงอะไรก็ที่บ้านผมมีสัตว์นะครับมีแมวประมาณ5ตัวครับมีหมาอีก1ตัวครับเป็นโกลเด้นก็ผมรักสัตว์นะจริงๆผมแบบชอบเล่นกับแมวกับหมานะแต่ขนเยอะนะ <laughs> ถามว่าอยากเลี้ยงอะไรไหมก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับผมชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หมวดที่3ทัศนคติและแนวคิดคำถามที่7ครับมีอะไรที่อยากจะพัฒนาหรือทำให้ตัวเองเก่งขึ้นไหมสิ่งที่ผมอยากจะพัฒนาจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของภาษาเป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าการที่เราใช้ภาษาอังกฤษได้แบบคล่องนั้นก็ จะเป็นผลดีครับในการทำงานในการเล่นเกมหรือทำอะไรต่างๆครับที่ใช้ภาษากลางเป็นหลักครับเป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่า อยากพัฒนาในส่วนนี้มาก คำถามที่8ครับอะไรที่ทำให้ ยิ้มหรือหัวเราะได้ง่ายที่สุดก็จะเป็นตอนที่เล่นเกมกับเพื่อนครับอะไรแบบนี้ผมจะแบบค่อนข้างที่จะ เติมเต็มบ้างครับ ถ้าเป็นแบบช่วงตอนผมเครียดๆมาเงี้ยผมก็ถ้าได้เล่นเกมได้เล่นเกมกับเพื่อนเงี้ยผมก็จะรู้สึกก็แบบว่า มันทำให้เรานั้นรู้สึกสดใสขึ้น รู้สึกว่ายิ้มหรือหัวเราะได้ง่ายขึ้น ก็คำถามที่9ครับคำว่าความสำเร็จในความคิดของเราคืออะไรคำว่าความสำเร็จใช่ไหมครับ ผมมองว่าความสำเร็จนั้นก็คือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ และเราสามารถทำมันได้สำเร็จจริงๆแบบ ตามที่เราต้องการเลย 100% อันนั้นจะถือว่าเป็นความสำเร็จของเราครับผมที่เราตั้งเป้าไว้ มาในหมวดที่4ครับคำถามสร้างสรรค์และจินตนาการคำถามที่10ครับ ถ้ามีพลังวิเศษได้หนึ่งอย่างอยากมีพลังอะไรและเพราะอะไรผมอยากจะมี พลัง หยุดเวลาครับเพราะว่า บางครั้งครับการที่เราได้ หยุดเวลาทำอะไรสักอย่าง มันก็คงจะดีครับ <laughs> มาคำถามที่11ครับถ้าสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ในโลก1วันจะเลือกไปที่ไหน ผมอยากจะเลือกไปที่ ประเทศอังกฤษกับประเทศญี่ปุ่นครับประเทศอังกฤษนี่เพราะว่าผมสนใจในตัวของบอลครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมก็อยากจะไปตามให้ดู ตามดูให้ครบทุกสนามแล้วก็จะมีแบบพวกวงดนตรีจากประเทศอังกฤษครับที่ผมชื่นชอบบ้างครับผมแล้วก็จะมีประเทศญี่ปุ่นที่ผมอยากไปก็เพราะว่าบรรยากาศหรือว่าผู้คนของเขานั้นยอดเยี่ยมครับ สวยงาม สุดๆมาในหมวดที่5ครับหมวดสุดท้ายครับผมการมองตัวเองและ ชีวิตรอบข้าง คำถามที่12ครับผมช่วงเวลาไหนของวันที่ชอบมากที่สุดเช้ากลางวันเย็นผมชอบเป็นช่วงเย็นครับผมเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยล้าจากช่วงเช้ากับกลางวันมาแล้วแล้วเราแบบ สมมติว่าเราเลิกงานหรือว่าเราเลิกเรียนมาแล้วถึงตอนเย็นผมก็รู้สึกว่ามันจะผ่อนคลายและสบายมาก นั่นแหละครับคำถามที่14ครับปกติชอบใช้เวลากับเพื่อนๆหรือชอบอยู่คนเดียวมากกว่ากัน ชอบอยู่คนเดียวผมว่ามันก็โอเคครับได้อยู่กับตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดได้อยู่กับเพื่อนๆมันก็จะรู้สึกสนุกสนานรู้สึก ผ่อนคลายแบบนี้ครับ ก็ส่วนตัวน่าจะชอบอยู่กับเพื่อนๆมากกว่าครับคำถามที่14ครับถ้าให้คำแนะนำกับตัวเองในวัยเด็ก กว่านี้ได้หนึ่งอย่างจะแนะนำว่าอะไรผมจะแนะนำว่าให้ไปฝึกภาษาหรือว่าฝึก สิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดให้เยอะๆมากครับเพราะว่ามันอาจจะแบบว่าพอโตมาผมรู้สึกว่ามันรู้สึก แบบ เหมือนเราไม่เก่งตรงนี้แล้วเราอาจจะแบบพยายามไม่พออะไรอย่างนี้ ไม่รู้สิครับผมรู้สึกว่า ถ้าเราพัฒนาสิ่งที่เราด้อยแล้วเราเก่งขึ้นมาได้ผมรู้สึกว่าเราก็อาจจะเป็นคนที่เก่งขึ้นมาครับผมก็สำหรับ คำถาม14คำถามวันนี้ครับผมหมดแล้วนะครับขอบคุณครับ